สวัสดีค่ะ สวัสดีปีใหม่ พบกับช่อง YouTube Somma Taro เปิดไพ่ทายดวง ดวงความรักประจำเดือนมกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า คลิปนี้พบกับชาวราศีธาตุดิน ก็ราศีธาตุดินก็จะมีราศีพฤษภ ราศีกันย์ แล้วก็ราศีมังกรนะคะ ดวงความรักใช้หลักเกณฑ์การแบ่งวันที่ตามหลักโหราศาสตร์ไทยนะคะ ดูได้ทั้งแบบลัคนาและแบบราศี เรามาเริ่มกันที่ชาวราศีพฤษภกันก่อนเลยนะจ๊ะ ก็ต้องบอกก่อนว่าดวงนี้เป็นดวงโดยรวมไม่ยึดถือยึดติดเป็นดวงของใครคนใดคนหนึ่ง คนราศีพฤษภโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม ถ้าชื่นชอบฝากกดติดตามกดแชร์กดคอมเมนต์กันด้วย สนใจดูดวงความรักทักแชท Facebook ส้มมะพยากรณ์ สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาท อยากได้ lock screen วอลเปเปอร์มือถือเสริมดวงความรักเน้นๆก็ สองร้อยสามสิบเก้า บาท หรือใครอยากจุดเทียนมงคลครอบจักรวาล เน้นไปที่เรื่องของความรักก็จุดเทียนแดงได้เลยชุดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นค่ะ เรามาดูกันเลยว่าช่วงปีใหม่นะ ความรักของคุณในเดือนนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง เริ่มต้น จากคนที่โสด คนที่โสดเนี่ย คนราศีพฤษภมีความเจ้าชู้อยู่เหมือนกันนะ ตัวคุณเองนี่ก็เจ้าชู้ตัวพ่อตัวแม่นะคะ มีความเจ้าชู้หลายใจ มีความไม่รู้จักพอ และที่สำคัญ ชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้เนี่ย เดี๋ยวเสน่ห์ต่างๆในตัวคุณจะล้นเหลือมากๆ มีความกลุ้มกลิ่ม มีความเย้ายวนชวนหลงไหลอะไรหลายๆอย่าง มันจะมีคนมาหลงคารมคุณ มันจะมีคนมาติดกับดักคุณ ทั้งมาแบบจริงใจ ทั้งมาแบบมีผลประโยชน์แอบแฝง เพราะฉะนั้นเนี่ย อย่ามาตายน้ำตื้นก็แล้วกัน ร้อยเอ็ดเจ็ดย่านน้ำเป็นเสือ กินเหยื่อมาเยอะแยะมากมาย อย่ามาตายน้ำตื้น นี่คือคำเตือน เพราะว่าบางครั้งเนี่ย คนราศีพฤษภอาจจะโดนเกลือจิ้มเกลือนะ เจ้าชู้กับเจ้าชู้มาเจอกันเนี่ย ต้องมาวัดดวงกันว่าใครจะเก่งกว่าใคร เอาเป็นว่าคนโสด ที่พร้อมจะเปิดใจ จะมีคนดีๆเข้ามา อาจจะเป็นคนที่อยู่ในสังคมชั้นสูง หรูหราฟุ้งเฟ้อฟุ่มเฟือย ได้คนที่ฐานะดีชาติตระกูลดีแบบนั้นก็ได้ แต่ถ้าใครหลายๆคนบอกว่ายังเลือกอยู่เลย ยังมีความสุขอยู่เลย ยังสนุกอยู่เลย ก็บริหารเสน่ห์ไป ไม่ต้องรีบร้อนก็ได้ สิ่งที่สำคัญที่สุดคือความสุขทางใจ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะจริงใจ ถ้าคุณยังไม่พร้อมที่จะจริงจังกับใครสักคนหนึ่งก็ลันลาปาร์ตี้อยู่เป็นโสดบริหารเสน่ห์แบบนี้ไปก่อนก็เป็นได้ แต่ในกรณีคนที่ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน มันเป็นสองกรณีนะว่า คุณเองไม่ชัดเจนกับคนคนนั้น หรือคนคนนั้นไม่ชัดเจนกับคุณ เขาเป็นคนเจ้าชู้ หรือตัวคุณเป็นคนเจ้าชู้ ในกรณีที่คนราศีพฤษภเองเป็นคนเจ้าชู้ แล้วยังรู้สึกว่ายังไม่อยากผูกมัด ยังไม่อยากชัดเจน คุยกันไปก่อนเรื่อยๆก่อน วันหนึ่งถ้าพร้อมตกลงปรงใจ ความรักลงหลักปักฐานมั่นคงแล้ว แล้ววันนั้นคุณค่อย say yes แบบนั้นก็เป็นได้ แต่ในกรณีที่ฝ่ายนั้นเป็นฝ่ายที่ไม่ชัดเจนกับคุณ แล้วเขาเลี้ยงไข้หรือเขาปั่นหัวคุณ คุณกำลังหลงคารม คุณกำลังจะหลงเสน่ห์คนคนนั้น ก็ต้องถามตัวคุณเองว่าจะอยู่ในเกมเกมนี้อยู่ไหม หรือเอาตัวเองออกมาจากตรงนั้น ในเมื่อช่วงนี้คุณเองก็มีสิทธิ์ที่จะเลือกได้ คุณเลือกที่จะเป็นลูกไก่ในกำมือ หรือคุณคิดว่า คุณพร้อมที่จะเปิดใจ พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้คนใหม่ๆเข้ามาชาวราศีพฤษภเลือกเอง แต่ในกรณีคนที่มีคู่ คนมีคู่เนี่ยต้องระมัดระวัง เพราะเมื่อกี้บอกไปแล้วว่าช่วงนี้จะเสน่ห์แรง คุณก็ต้องระมัดระวังว่า คุณมีคู่อยู่แล้วนะ ถูกไหม คุณมีคู่อยู่แล้วนะ คุณจะเจ้าชู้หลายใจ คุณจะไม่รู้จักพอไม่ได้ เพราะถ้ามันโป๊ะแตกขึ้นมาเนี่ย เดี๋ยวมันจะทะเลาะกันบ้านแตก หรืออีกกรณีหนึ่งแฟนของคุณเนี่ยมีลักซ้อนหรือมือที่สาม หรือแฟนของคุณไม่รู้จักพอก็ต้องระมัดระวังช่วงนี้ คือ หนึ่ง ระมัดระวังตัวเอง อาจจะเป็นตัวคุณเองที่ไม่รู้จักพอ แล้วความลับมันจะเปิดเผย มันจะโป๊ะแตก หรือแฟนของคุณเป็นคนที่ไม่รู้จักพอ แล้วเขาจะโป๊ะแตก หรือมีเรื่องให้ระคายเคืองจิตใจ ดูให้ดีๆละกัน เดือนนี้เป็นเดือนแห่งเสน่ห์ แต่ด้วยความมีเสน่ห์นี่แหละ มันก็เป็นดาบสองคมนะจ๊ะ คุยกันดีๆนะ ตัวใครตัวมันเนอะ ต่อไปขอดูชาวราศีกรกฎหน่อยนะคะ ชาว ไม่ใช่ชาวราศีกรกฎสิ พูดผิดชาวราศีกัน พฤษภแล้วก็กันค่ะ ต่อไปชาวราศีกัน สำหรับความรักของชาวราศีกัน ราศีกลางธาตุดิน สำหรับเดือนมกราคมนี้ ชาวราศีกันจะเป็นอย่างไรกันบ้าง ชาวราศีกันที่โสดเนี่ยถามความความจริงนะ ยอมรับสารภาพมาสิว่าคุณเป็นประเภท perfectionist ไหม คุณเป็นคนเลือกเยอะไหม คุณเป็นคนเลือกมากไหม ชาวราศีกันเนี่ยเป็นคนที่ต้องเป๊ะเหรอ ใครเข้ามาต้องจริงจัง ต้องตั้งใจ ต้องเป็นไปตามกฎ ต้องเป็นไปตามกติกาเหรอ ความรักเนี่ยบางครั้งมันออกแบบไม่ได้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ ชาวราศีกันที่โสดอย่ามัวแต่เลือกเยอะ อย่ามัวแต่นั่งกอดอกด้วยความไม่พอใจ อันนั้นก็ไม่ดี อันนี้ก็ไม่ได้ คนคนนี้ก็ยังไม่ใช่ แล้วอะไรกันแน่ที่คุณตอบโจทย์ที่คุณตรงใจ มันเหมือนว่า คนที่มีเข้ามาหาชาวราศีกันน่ะ ชาวราศีกันจะไม่ชอบ ไม่ชอบคนที่มาเสนอตัว ชอบอะไรที่ตื่นเต้นท้าทาย กลับกลายเป็นว่าอยู่ดีๆเลือกไปเลือกมา มีโอกาสได้เจอรักแรกพบ มีโอกาสได้เจอคนที่ถูกใจโดยที่ไม่คาดฝัน แต่คุณก็ไม่จำเป็นต้องคาดหวังกับคนคนนั้นมากจนเกินไปนะ คนราศีกันเนี่ยถ้าลดความคาดหวังลงได้แล้วทุกอย่างจะดี เพราะไม่มีใครดี ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณต้องยอมรับในข้อเสียของกันและกันให้ได้ แล้วใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์ ส่วนในเรื่องของความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ที่ไม่ชัดเจนเนี่ย เราไม่รู้ว่าคนคนนั้นมีตัวเลือกมากไป หรือกลับกลายเป็นตัวคุณเองที่มีตัวเลือกมากไป รักเผื่อเลือก หรือการมีตัวเลือกหลายคนเนี่ย มันก็พูดยากนะ ท้ายที่สุดมันอาจจะไม่มีใครตอบโจทย์ตรงใจใครเลยก็ได้ สถานะความที่ไม่ชัดเจนเนี่ย บางครั้งมันก็เหมือนเป็นการยื้อเวลา เลี้ยงไข้ไว้ก่อน ถ้าฉันเจอคนที่ดีกว่า ฉันจะปล่อยมือ แล้วฉันจะไม่เลือกใครเลยในสี่ ช้อยส์นี้ บางครั้งมันก็เป็นความรู้สึกที่เห็นแก่ตัวนะ เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ชัดเจนกับเรา เรายังอยากจะเป็น ช้อยส์ เรายังอยากที่จะเป็นตัวเลือกให้กับเขาอยู่หรอ เราหาคนที่รักเรา เราหาคนที่จริงใจกับเรา ถึงแม้ว่าคนคนนั้นเขาจะไม่ได้ดีพร้อม ร้อยเปอร์เซ็นต์ แต่เขารักจริงหวังแต่งพร้อมคบแบบนั้นไม่ดีกว่าหรอ ส่วนในเรื่องของคนที่มีคู่ คนมีคู่เนี่ยสำหรับชาวราศีกันนะ จะมีความน่าเบื่อ มีอะไรหลายๆอย่างที่น่าเบื่อ แฟนไม่ได้ดั่งใจ อันนั้นไม่ดี อันนี้ไม่ได้ มีความคาดหวัง มันเหมือนเป็นว่า คนที่ได้น่ะกลับไม่ดี คนที่ดีกลับไม่ได้ เราไม่พอใจในตัวคนคนนี้เลย ทั้งๆที่คนคนนี้เขาก็รักจริง มั่นคง แล้วไม่นอกใจ แต่เป็นคนที่ไม่หวือหวา เป็นคนที่ไม่โรแมนติก แบบนั้นหรือเปล่าคุณเลยไม่ชอบ หรือคนราศีกันเป็นคนที่ไม่ชอบคนดี เบื่อต้มจืด เบื่อต้มจับฉ่าย อยากจะกินต้มแซ่บ อยากกินยำแซ่บแบบนั้นหรือเปล่า ซึ่งถ้ามันเป็นแบบนั้นน่ะ คุณก็ต้องแลกมาด้วยความหงุดหงิดใจ อารมณ์เสียอะไรบางอย่าง เพราะฉะนั้นเนี่ย หงุดหงิดเพราะเขาซื่อบื้อ ก็ยังดีกว่าหงุดหงิดกับเขาเจ้าชู้ แล้วเป็นคนที่ไม่รู้จักพอ น่าจะดีกว่า แบบไหนดีกว่ากัน ฝากไว้ให้ชาวราศีกันได้คิด ต่อไปชาวราศีมังกร ชาวราศีมังกร ความรักในเดือนมกราคมนี้จะเป็นอย่างไรกันบ้าง อย่าใจร้อน อย่าวู่วาม คนที่มีคู่เนี่ยสุ่มเสี่ยงมากเลยนะ กับการจะลงไม้ลงมือตุ๊บตับตุ๊บตับกันนะจ๊ะ อะไรก็ได้ที่มันเป็นความใจร้อน เบรกตัวเองไว้บ้าง หรือรู้ว่าแฟนคุณเนี่ย เป็นคนเจ้าอารมณ์ คุณเองก็ต้องรู้นะว่าเขาเป็นคนแบบไหน ถ้าคุณก็ใจร้อน เขาก็ใจร้อน ต่างคนต่างร้อนน่ะ โอ้โห บ้านแตกนะ บอกเลยนะ ความหมายของไพ่อัศวินขี่ม้าถือดาบทวนลมเนี่ย เป็นความใจร้อนวู่วามผิดหูไม่ได้ ผิดใจไม่ได้ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ต้องปรับคือเรื่องของอารมณ์ ถ้าปรับในเรื่องของอารมณ์ได้ อย่างอื่นไม่มีปัญหา สนุกสนานบ้าง กินเที่ยวบ้าง อยู่กับเพื่อนกับฝูงบ้าง ได้ใช้ชีวิตอิสระ ให้ต่างฝ่ายต่างฟรีสไตล์บ้าง แล้วมันจะอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุข ไพ่ไม่ได้บอกว่าเลิก แต่กลัวลงไม้ลงมือกลัวอารมณ์ร้อนนะ ส่วนคนที่โสด คนที่โสดเนี่ย มันเป็นความรู้สึกลันลา ชาวราศีธาตุดินเนี่ย ช่วงนี้จะมีความลันลา จะมีความเสน่ห์อะไรไม่รู้ในตัว รักสนุกกินเที่ยวไป ยังไม่พร้อมที่จะรับผิดชอบใคร อยากไปไหนก็ไป อยากจะทำอะไรก็ทำ มันก็เป็นความรู้สึกที่ดีที่เรามีอิสระ เพราะฉะนั้นเนี่ย ถ้าคนราศีมังกรยังไม่พร้อมที่จะเปิดใจ หรือใครที่มาเร่งรัดเร่งรีบความสัมพันธ์กับคุณ พุ่งเข้าหาคุณจนคุณรู้สึกว่า เฮ้ยแบบนี้ไม่ไหวแบบนี้ไม่เอา คุณเลือกที่จะอยู่กับเพื่อน คุณเลือกที่จะอยู่ครอบครัวแบบนี้ก็ได้ เพราะความรักยังไม่สักเซส ยังไม่ลงเอยเสียทีเดียว เพราะตัวคุณเองยังมัวแต่รักสนุก ยังมัวแต่เจ้าสำราญอยู่ ในกรณีคนที่ ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน ฉันก็ไม่ได้เป็นของตายนะจ๊ะ เพราะฉะนั้นชาวราศีมังกรบอกฉันก็ไม่ได้เป็นของตายนะจ๊ะ ฉันก็หยิ่ง ฉันก็รักศักดิ์ศรีเหมือนกัน เธอไม่สนใจฉัน เธออย่าคิดว่าฉันจะเป็นของตาย ฉันไม่แคร์อะไรทั้งนั้น ฉันก็เชิดใส่สะบัดบ๊อบใส่ แล้วก็ไปสู่เป้าหมายในสิ่งที่ฉันต้องการ ถ้าเธอไม่สนใจฉัน ฉันก็ไม่สนใจเธอ ซึ่งเป็นความคิดที่ดีมากๆ ทำไมเราต้องจมปักรักคนคนเดียวอยู่ด้วย แล้วคนราศีมังกรลึกๆก็เป็นคนไม่ง้อคน เป็นคนไม่ง้อใครอยู่แล้ว เธอมั่น ฉันก็มั่น เพราะฉะนั้นอย่าเสียเวลากับคนที่ไม่ได้มีใจให้เรานะจ๊ะ ชาวราศีธาตุดินทั้งหลาย เสริมดวงด้วยการทำบุญ ซื้อที่ดินถวายวัด หรือชำระหนี้สงฆ์เป็นการเสริมดวง แล้วก็อย่าลืมกรวดน้ำอุทิศให้กับพระแม่ธรณีสักหน่อยเป็นการเสริมดวงในเรื่องของความรักนะจ๊ะ แล้วทุกๆอย่างจะเป็นไปในทิศทางที่ดีขึ้น ฝากกดติดตาม ฝากกดแชร์ด้วย แล้วก็สนใจดูดวงด้วยกันทักแชท Facebook Somma พยากรณ์ สามคำถาม เก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วันนี้ลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ